สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณกำลังคิดถึง เรามาอัปเดตกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณมาถามถึง จะเป็นไปในทิศทางใด คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานแบบไหน ใช่พลังงานของตัวคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะพี่ไพ่ สี่ดาบ ราชาถือไม้เท้า ห้าถ้วย พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะเพิ่งผ่านสถานการณ์ ความเจ็บปวดเสียใจ ความผิดหวัง ผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์ที่มันดูหยุดนิ่ง มันดูไม่พัฒนา ใครบางคนที่คุณคบหาด้วยหรือกำลังพูดคุยกัน กำลังสานสัมพันธ์กัน เขาไม่ให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ การกระทำและคำพูดของเขาที่มีต่อคุณ มันเป็นคำพูดและการกระทำที่เหมือนคนรักกัน เหมือนแฟนกัน แต่เขายังไม่ยอมให้สถานะ ไม่ว่าคุณจะถามเขากี่ครั้ง ไม่ว่าคุณจะร้องขอสถานะในสายตาของคนอื่นจากเขากี่ครั้ง คนคนนี้ก็บอกคุณเพียงแค่ว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้สถานะ เขายังไม่พร้อมที่จะบอกใครๆ ให้อยู่กันแบบนี้ไปก่อน ซึ่งคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ มันทำให้คุณอึดอัด มันทำให้คุณทุกข์ใจ มันทำให้คุณไม่มีความสุข ตอนนี้คุณค่อนข้างผิดหวังและเสียใจกับความสัมพันธ์นี้มาก คุณกำลังคิดที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ถ้าหากเขาไม่พร้อมที่จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันจะเป็นไปในทิศทางใด สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณนึกถึงในใจตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันจะเป็นไปในทิศทางใด มันจะจบแบบไหน เรามาดูกันนะคะ Judgment ดูเหมือนกับว่า ในปีหน้าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา สิ่งที่คุณเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการกระทำของตัวเอง ถ้าหากคุณมั่นใจว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณกับเขาคนนั้น คุณทุ่มเทความรักความจริงใจและความหวังดีให้กับเขาแบบบริสุทธิ์ใจ แบบที่คนคนหนึ่งจะทำให้ใครได้อย่างสุดกำลังแล้ว ขอให้คุณรับรู้นะคะว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่สูญเปล่า คนคนนั้นรับรู้และ สัมผัสได้ถึงความจริงใจที่คุณมอบให้กับเขา ต่อให้วันนี้คุณเลือกที่จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว เพราะคุณท้อ คุณไม่อยากรอ คุณหมดหวัง หรือคุณยังอยู่รอความสัมพันธ์รอความชัดเจน ในปีหน้าคุณจะได้รับสิ่งตอบแทนจากความดีที่คุณทำ คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนจากความรักที่คุณมอบให้กับผู้อื่น ไม่ว่าผลตอบแทนนั้นมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณรอคอยมันสมหวัง มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับมัน นี่คือไพ่ใบแรกที่ขึ้นมา ค่อนข้างชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าในตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณมันจะเป็นยังไงก็ตาม ในปีหน้าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากความรักที่ดีที่คุณหยิบยื่นให้กับเขาคนนั้น Hierophant เพราะว่าเขาคนนั้นคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาไปคิดไตร่ตรองทบทวนดูแล้ว เขาได้รับบทเรียน เขาได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จากการกระทำของคุณ เอาไปเปรียบเทียบกับการกระทำของคนอื่นที่มอบให้กับเขา มันเห็นความแตกต่างได้ชัด มันไม่มีใครเลยที่จะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้เขาโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน โดยที่ไม่เคยมีข้อแม้ ไม่เคยมีข้อต่อรอง มันเป็นการให้ที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ มาจากการให้ที่อยากทำให้คนที่เรารักจริงๆ เขาสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้ มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอยากตอบแทนความรักที่ดีให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแนวโน้มแค่จากสองใบนี้จ๋าก็รู้สึกว่าปีหน้าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะได้รับสิ่งที่ควรได้ ไม่ว่าจะสถานะที่ชัดเจนในสายตาของคนอื่น หรือบางคนอาจจะถึงขั้นได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกัน และเพราะและสิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจากการไต่ตรองและคิดมาอย่างดีแล้วของเขาคนนั้น แปดดาบ จ๋ามองว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันไปแล้วนะคะ อาจจะห่างหายกันไปแล้ว อาจจะไม่ได้พูดคุยกันแล้ว แต่พอไม่มีคุณอยู่ คนที่มั่นใจในตัวเอง คนที่คิดว่าตัวเองมีทางไป มีหนทางอีกหลายเส้นทางให้เขาเดิน กลับเป็นตัวเขาเองที่ไม่สามารถ move on จากคุณได้ เป็นตัวเขาเองที่ยังไม่สามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากความคิดที่มีคุณได้ ดาบเหล่านี้มันยังล้อมรอบเขาอยู่นะคะ มันยังล้อมรอบตัวของเขา มันยังไม่ปลดปล่อยไปไหน เขายังไม่ยอมเอาดาบตัวนี้ออกไป เขายังเก็บกดทุกความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้ เขายังไม่สามารถลืมคุณได้ ถึงแม้ว่าในตอนนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ติดต่อคุณมา ถึงแม้เขาอาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน หรืออาจจะเงียบหายไปเลย แต่ขอให้คุณรู้ไว้นะคะ คนคนนี้จะติดต่อคุณมาอย่างแน่นอน เร็วที่สุดที่จะมองเห็นณตอนนี้นะคะ ก็ประมาณเดือนมกราคมหรือเดือนกุมภาพันธ์ที่เขาจะติดต่อคุณมา เดี๋ยวถ้ามีเดือนอื่นเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวจ๋าจะบอกเพิ่มให้นะคะ คนคนนี้กำลังที่จะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ ถึงแม้ในตอนนี้เขาจะนิ่ง เขาจะเงียบ แต่เขากำลังใช้ความคิดทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ เมื่อเขาได้คำตอบที่กระจ่างชัดให้กับตัวเองแล้ว คนคนนี้จะติดต่อคุณมาเพื่อให้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อหยิบยื่นคำพูดที่คุณอยากฟังให้กับคุณ ไนท์ถือดาบ ใช่ค่ะ คนคนนี้ตัดสินใจแล้ว จะมองว่าเขาตัดสินใจแล้วแหละว่า คนคนนั้นในชีวิตของเขาจะต้องเป็นคุณ คนที่จะได้อยู่เคียงข้างเขาจะต้องเป็นคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป ถ้าหากที่ผ่านมาเขานิ่ง เป็นเพราะเขาคิด หรือเขาอาจจะยังมีความลังเล แต่ในตอนนี้ ณ วันนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ ขอให้รู้ไว้เลยนะคะว่า คนคนนี้หมดความลังเล หมดความสงสัยในความรู้สึกของตัวเองแล้ว เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อ พร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ สองดาบ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ เขาอาจจะเคยนิ่ง เคยเงียบ เคยโลเล เคยสับสน เคยลังเลใจ เคยไม่รู้ว่าจะต้องตัดสินใจยังไง แต่ในตอนนี้เขาเลือกได้แล้ว เพราะว่าการเลือกที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิต มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของเขามีความสุข ไม่ได้ทำให้เขาปลดปล่อยความรู้สึกที่มีต่อคุณไปได้ ตอนนี้เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือก และเขาจะเลือกคุณ เลือกในสิ่งที่มันยุติธรรมต่อความสัมพันธ์นี้ เลือกที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันชัดเจนและดีขึ้น สองถ้วย เพราะเขารู้ใจตัวเองแล้วนะคะว่ารักคุณ นอกจากที่เขาจะเห็นความรักที่คุณมีให้กับเขา สิ่งดีๆที่คุณมอบให้กับเขา มันค่อยๆซึมซับเข้าไปในตัวเขาโดยที่เขาไม่รู้สึก ความดีที่คุณเคยให้ ความรักที่คุณหยิบยื่นให้เขาอย่างสม่ำเสมอ มันทำให้เขาเผลอรักคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัว ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นของคุณกับเขามันอาจจะไม่ได้มาจากความที่ตั้งใจรัก เขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ อาจจะไม่ได้คิดที่จะรักคุณจริงจัง แต่สิ่งต่างๆที่คุณทำให้กับเขามันค่อยๆฝังอยู่ในความรู้สึก ค่อยๆฝังอยู่ในความจิตใต้สำนึกของเขา จนในวันนี้เขาชัดเจน เขาแน่ใจกับตัวเองแล้วจากการคิดไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่าง เขารู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณและเขาต้องการคุณ ไพ่สองถ้วยขึ้นมา คุณแน่ใจได้เลยนะคะว่าคนคนนี้เขารักคุณจริงๆ เดท ใช่ ความสัมพันธ์ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว แต่ถ้าคุณสังเกตไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่เดทที่ยังมีดอกไม้เบ่งบานอยู่ เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไม่จบ เขาคนนี้กำลังจะกลับมา บางคนอาจจะเพิ่งตัดจบเลิกลากันไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา หรือบางคนอาจจะห่างหายกันมาแล้วอย่างน้อย สิบเอ็ด เดือนขึ้นไป แต่คนคนนี้กำลังจะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง เพราะดอกไม้มันยังไม่แห้งเหี่ยว ดอกไม้มันยังเติบโตและผลิบานได้ เหมือนความรักของคุณกับเขาที่มันยังอยู่ในใจของคุณและในใจของเขา ดังนั้นความสัมพันธ์ของคู่ที่จบไปแล้วยังไม่จบนะคะ เขาจะกลับมาเร็วๆนี้ The Chariot ภายใน เจ็ด วัน หรือ เจ็ด สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณจะได้รับการติดต่อจากคนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว คนที่เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอ คนคนนี้จะติดต่อคุณมา ถ้าเขาเดินทางมาหาคุณได้ เขาจะมาด้วยตัวเขาเอง แต่ถ้าหากคุณกับเขายังไม่สามารถเดินทางมาหากันได้ เขาจะส่งข้อความมา เขาจะติดต่อคุณมา เขาจะมาให้ความชัดเจน ให้คำตอบ ให้สถานะที่มั่นคงและมั่นใจให้กับคุณ และเขาจะกลับมาบอกคุณว่าเขารักคุณค่ะ The World คนคนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆนะคะ คนที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณ คนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว คนคนนี้คือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ แต่ถ้าหากคุณบอกว่าเป็นคนเนื้อเรื่องมันใกล้เคียงกับคุณ เนื้อหาใกล้เคียงกับคุณ แต่ว่าคุณเป็นคนที่อยู่ใกล้กันไม่ได้อยู่ห่างกัน คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันทางด้านสังคม ทางด้านการเลี้ยงดู หรือความรู้ ทัศนคติ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณกับเขามีความห่างกันจากความแตกต่างได้นะคะ และนี่ไพ่ใบสุดท้าย ไพ่ใต้สำรับไพ่สามเหรียญ เขากำลังจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ เหมือนที่จ๋าบอกคือภายใน เจ็ด วัน ช้าสุดภายใน เจ็ด สัปดาห์ แต่ไม่เกินเดือนมีนาคม คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คนคนนี้จะกลับมาให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณ เขาจะกลับมาให้ความรัก ความหวังดี ตอบแทนสิ่งดีๆที่คุณมีให้กับเขา เหมือนไพ่ใบแรกที่ขึ้นมา ขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ ให้คุณเชื่อมั่นในความรักที่คุณหยิบยื่นให้กับเขา ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้เคยทำร้ายเขา ไม่เคยหักหลังเขา ให้แต่สิ่งดีๆกับเขา คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับคืน แต่ถ้าหากคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นคนที่เคยไปทำร้ายจิตใจใครเอาไว้ มันก็อาจจะไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะ หรือถ้ามันเป็นพลังงานของคุณ มันก็อาจจะเป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้ นั่นหมายความว่าคุณก็มีโอกาสที่จะถูกกระทำแบบเดียวกับที่คุณเคยกระทำกับคนอื่นเอาไว้เช่นเดียวกัน นี่คือบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณคิดถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณคืออะไรบ้าง มีลูกกับฉันนะ หึงนะหวงนะรู้ตัวหน่อยสิ ฉันรอเธออยู่นะ แต่งงานกันนะงับ สิ้นสุดทางเพื่อน นี่คือทั้งหมดบทสรุปของคุณและเขาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่ สามสิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ๋ารบกวนฝากคอมเมนต์รับคำทำนาย ถ้าหากคำทำนายนี้ใกล้เคียงกับความเป็นคุณมากที่สุด และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตาม เป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ